ตื่นมาดูแลผักคะน้าแต่เช้า ก็ยังไม่เศร้าเท่าตอนที่เธอไม่อยู่ อืมเหนื่อยใจครับผม วันนี้ครับวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับแสงเหนือเข้ามาดูแลคะน้าอีกหนึ่งแปลงนะครับ กิ้งวันเดียวกันกับแปลงที่ถ่ายคลิปทุกครั้งนะครับผมนี่ ดูกันเลยครับผม แปลงนี้ก็โตพอใช้ได้นะครับผม สี่สิบเอ็ดวัน อ่ะ ราคาที่ตลาดก็ยังพอดีอยู่นะครับยังดีอยู่นะครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยนะครับผม ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าแสงเหนือผสมอะไรนะครับเพื่อจะดูแลป้องกันคะน้าแปลงนี้นะครับจากแมลงและก็เชื้อรานะครับผมวันนี้ก็มีป้องกันแมลงกับเชื้อราสองอย่างเท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมมาดูคะน้าแสงเหนืออีกหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้ก็กิ้งวันเดียวกับที่เคยถ่ายคลิปทุกวันนะครับ คะน้าแสงเหนือแปลงนี้ก็ได้สี่สิบเอ็ดวันเท่ากันนะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือ ผสมอะไรนะครับเพื่อดูแลป้องกัน ผักคะน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูแสงเหนือผสมกันเลยนะครับว่าวันนี้แสงเหนือผสมอะไรครับวันนี้แสงเหนือเปลี่ยนมาถ่ายอีกแปลงหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีป้องกันหนอน ดูแลป้องกันหนอนแล้วก็เชื้อรานะครับสองอย่างอ่าโอเคครับดูกันเลยนะครับ ตัวแรก แสงเหนือใช้ตัวนี้นะครับ ได้หนอนใยหนอนดังเหนียวได้หนอนทุกชนิดนะครับผมตัวนี้ใครจะแบ่งไปใช้ก็ติดต่อแสงเหนือมาได้นะครับผม คุณภาพดี ใช้หนึ่งซองต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมแสงเหนือจะแยกผสมข้างนอกก่อนนะครับ หนึ่งซองนะครับผมใครต้องการคอพีนะเพอ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบ่งปันแสงเหนือไปใช้ได้นะครับ inbox มานะครับ ช่องทาง inbox นะครับผมตัวที่สอง วันนี้แสงเหนือจะเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้นะครับ Indoxacarb ยี่ห้อนี้ใช้ดีนะครับผม จะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ Indoxacarb นะครับผม ล้างขวดนิดนึงยา ค่อนข้างมีราคาครับผม ส่วนเชื้อราแสงเหนือก็ใช้ตัวเดิมนะครับ ไซม็อกซานินบวกฟอร์ม็อกซาโดนะครับถังละสองซองต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผม นี่แสงเหนือใช้อยู่ประจำนะครับเหมาะสำหรับคะน้านะครับผม เชื้อราแสงเหนือก็จะผสมในถังไปเลยนะครับ ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ การดูแลคะน้าไม่มีสูตรตายตัวนะครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับแบบใครแบบมันเลยนะครับผม นี่เป็นสไตล์แสงเหนือนะครับผม สำหรับมือใหม่ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยนะครับ เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะมีเชื้อรากับหนอนนะครับป้องกันนะครับดูแลป้องกันป้องกัน นี่ก็ขวดในถังหน่อยนะครับให้ยา เข้ากันดีๆนะครับผม อ่าโอเค ครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ คะน้าแสงเหนือใกล้จะตัดแล้วนะครับผมอ่าสี่สิบเอ็ดวันขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ